สวัสดีค่ะ วันนี้สบายๆ สไตล์ไผ่จ้า จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ดูแลและถนอมดวงตาของคุณให้อยู่คู่กับคุณไปยาวๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือ ดี-คอนแทค ค่ะ ดี-คอนแทค บำรุงรักษาดวงตาของคุณ ก่อนที่จะเป็นโรคต่างๆ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เพราะทุกวันนี้คนเราใช้คอมพิวเตอร์มากๆ ใช้สมาร์ทโฟนทำให้วุ้นในตาเสื่อมง่าย ในตาแห้ง อันเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้คุณเป็นต้อหิน ต้อลม ต้อเนื้อ หรือต้อกระจก และวุ้นในตาเสื่อมได้นะคะ ดี-คอนแทค มีส่วนประกอบสำคัญคือสารสกัดจากดาวเรือง บลูเบอรี่ ยีสต์ เบต้าแคโรทีน และวิตามิน B12 สำคัญต่อดวงตาคุณทั้งนั้นเลยนะคะ เรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ ก่อนอื่นดูของแท้ จะมีสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีสติกเกอร์ ไม่ใช่ของแท้นะคะ และการซีลจะซีลแน่นหนามากค่ะ ซีลรอบกล่องเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีอยู่3แผงนะคะ มีอยู่3แผงแบบนี้นะคะ เป็นแคปซูลค่ะ เรามาดูเม็ดมันเลยนะคะ ก็จะเป็นสีส้มๆ แบบนี้นะคะ 1แคปซูลนะคะ จะเป็นสีส้มๆถ้าจะทานบำรุงเอาไว้สำหรับผู้ที่ยังไม่เป็น หรือว่า กลัวว่าจะเป็น หรือว่าเริ่มจะมีในตาแห้ง ทานวันละเม็ดนะคะ เพื่อเป็นบำรุง แต่ว่าผู้ที่เริ่มมีอาการแล้วว่าเหมือนกับว่า ในตาแห้ง ในตาพร่ามัว มองไปทางไหนเหมือนมีรุ้ง เหมือนกับมีแสงแวบๆเข้าตา นั่นคุณเริ่มตามีปัญหาแล้วค่ะ คุณไปพบแพทย์ก่อนเลยนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ และทาน ดี-คอนแทค ควบคู่ไปกับอาหารที่มีประโยชน์ต่อดวงตาของคุณ เพียงเท่านี้ ดวงตาของคุณก็จะอยู่คู่กับคุณ แบบใสสว่าง ไปนานแสนนานเลยล่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกปัญหาดวงตา ปรึกษา ดี-คอนแทค ค่ะ ช่วยคุณได้จริงๆ